นะวันสิพาพี่น้องมากินข้าวแลงวันเนาะคือจะกินส้มตำพี่น้อง ส้มตำใส่อันปลาร้านุ่งนะพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆแล้วก็มีน่องไก่สองน่องมีกากหมูเนาะแล้วก็มีปลาหมึกลวกกับอันกุ้งลวกเนาะพี่น้องแบบง่ายๆเนาะพี่น้องบ่มีหยังหลายผักก็บ่มีเด้อพี่น้องมีแต่หมากมะระเนาะแล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนๆนะพี่น้องใส่ติ๊บไว้เรียบร้อย มาเด้อมาเด้อไปไปกินนำกัน ปีกไก่สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกับวันต่างแดน วันจะพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งพี่น้องมาเด้อมาเด้อกับอันลวกปลาหมึกพี่น้องปั่นลวกใส่ตะไคร้เนาะก็ลวกกุ้งพี่น้อง กุ้งนี่สิลวกเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่กินดิบมื้อนี้ก็มีปลาหมึกเนาะโอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องมีอันหมากมะระวันแช่น้ำเกลือเรียบร้อยพี่น้องใส่น้ำเย็นเนาะมันก็สิบ่ขมบ่มีผักหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อก็กินตามที่วันมีเนาะมื้อนี้บ่ได้ออกไปซื้อของเลยพี่น้องเอ้ยวันจะมีข้าวเหนียวพี่น้องเด้เต็มติ๊บบักใหญ่เลยมาเด้อมาเด้อกินบ่เบิดได้นี่แล้วก็มีกบน้อยคู่ใจเด้คาบเงินคาบทองให้พี่น้องเด้อชาว YouTube ทุกคนเดี๋ยวรูปหลังละขอให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งวันได้เงินได้ทองเด้อรวยๆปังๆเบิดซุคนอ่ามาพี่น้องมาลงมือกินข้าวกันเลยข้าวเหนียวหิวข้าวอันนี้ข้าวข้าวเย็นวันเด้อคือจะกินข้าวเหนียวบ่ได้กินข้าวเหนียวก็สิเป็นเดือนแล้วพี่น้องอืมตำบักหุ่งแซ่บเลยแซ่บหลายพี่น้องอ่ะอืมอืมพี่น้องไก่อืมอืมคือวันว่าเนาะบ่มีผักเลยพี่น้องมื้อนี้มีแต่มะระวันหยุดวันมื้อแรกก็หยุดสองมื้อมื้อแรกในวันสิบ่ได้ออกไปไสออกไปก็ซื้อแต่ของแนวจำเป็นนะพี่น้องบ่ได้ไปซื้อหยังหลายตำใส่อันปลาร้านัวพี่น้องด้วยปลาแดกปุปลาแดกเหม็นบ้านเราเนาะอืม กากหมูก็แซ่บๆ อืม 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 มะละก็กรอบๆ ตำบ่หลายเด้อพี่น้องกินผู้เดียว มันสิบ่เบิดอ่ะ บ่จักสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะพี่น้อง วันก็เลยเฮ็ดคลิป น้อยๆสั้นๆลงเนาะ คิดฮอดพี่น้องคิดฮอดหมู่คู่ เฮ็ดงานก็ ห้าหกมื้อพี่น้องไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลย น้ำปลา กินเป็นยาเด้อพี่น้องมังมะละ ขมอยู่หักบ่หลาย อืม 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 หิวข้าวพี่น้องอ่ะกินไว้ ข้าวเหนียวกันหนึ่งฮ้อนๆพี่น้อง แซ่บ พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงเนาะ ตอนนี้อยู่อังกฤษก็ แลงวันนี้ จน เจ็ดโมงแลงเนาะ หรือว่า ทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วเมืองไทย หิวข้าวพี่น้อง ปีกไก่ กินกับอันส้มตำข้าวก็ได้ ไก่อบ วันซื้อมาเป็นโตแล้วพี่น้อง ก็ เฮ็ดกับข้าวให้แฟนแหน่ วันก็กินช่วงขากับปีกเนาะ ช่วงหน้าอกสิแม่นแฟนกิน วันบ่ค่อยมัก ช่วงเนื้อๆหลายๆ มักช่วงกระดูก และพี่น้องคลิปก็สิยาวแล้วเด้อวันนี้บัดนี้วันก็ สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ เหลือหลายอยู่สิกินอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันสิยาว ปลาหมึกก็ยังหลาย กุ้งอีก วันนี้ก็วันก็ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง แล้วก็เจอกับวันในคลิปหน้านะ ว่าวันสิเฮ็ดหยังกิน สุดท้ายนี้วันก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง แล้วก็รวยๆปังๆ วันก็ขอลาไปก่อน ก็เจอกับวันในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ สบายดี บาย